สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนาฟอร์ดโปรดีจ้าวันนี้นาพามาดูคันนี้เลยนะคะสี่ประตูรุ่นสปอร์ตขับสี่ตัวท็อปเลยนะคะ สีส้มสุดหล่อหล่อแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งใหม่นะคะ ลืมบอกราคาเลยนะคะ ตัวรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตกแต่งใหม่ทั้งคันเลยดูดุดันแล้วก็หล่อมากๆ สไตล์อเมริกันเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ คันนี้นาตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เริ่มจากด้านบนกันเลยค่ะสกู๊ปฟิตนะคะโลโก้ม้ามาแซงสีแดงโดดเด่นแบบนี้จริงๆแล้วตัวม้าเนี่ยลูกค้า request ได้นะว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือเป็นสีแดงสีดำสีขาวได้หมดเลยนะคะ แต่อันนี้พี่ลูกค้าขอว่าขอเป็นสีแดงนิดนึงเพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องนั่นเองสกู๊ปนะคะก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะเริ่มลงมาพบกับชุดแต่งใหม่ค่ะด้านหน้าเลยนะคะคุณพี่จะพบกับตัวกระจังด้านหน้าเป็นสไตล์ออฟโรดอเมริกันนะคะตัวนี้ก็คือถอดแบบมาจากเอ่ออเมริกาไม่อยากจะพูดดังนะคะดูดุดันออฟโรดมากๆนะคะมาพร้อมชุดครอบด้านหน้าตัวนี้ค่ะนะคะชุดแต่งนี้เรียกว่าชุด Victor นั่นเองนะคะก็จะมาพร้อมกับตัวด้านล่างนะคะตัวหนังสือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ Victor ก็จะเป็นตัวชายกันชนด้านหน้านะคะรวมถึงกระจังหน้าแล้วก็ด้านข้างนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะเราจะพบกับตัวคิ้วล้อนะคะสี่ชิ้นตัวนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ยกด้านหน้าขึ้นสองนิ้วด้านหลังสองนิ้วค่ะปรับเปลี่ยนในส่วนของ ลูกหมากกันโคลงนะคะก็หนุนหัวโช้คแล้วก็มีการปรับตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้าเสร็จสรรพไปจากโชว์รูมค่ะปรับเปลี่ยนใหม่ในส่วนของตัวชุดล้อแม็กขอบยี่สิบค่ะ Offset ลบสิบแปดเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นลาย A Vampire ค่ะสีดำดุๆแบบนี้นะคะมาคู่กับยาง Cross Leader ค่ะซีรีส์กยางก็อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง เอ็ม ที Mud Terrain ของเรานั่นเอง แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะนะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถกับกาบข้างประตูแบบนี้ยาวๆเลยนะคะเป็น Victor Body Kit Design เป็นสไตล์ของเขานะคะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะในส่วนของด้านหลังก็เพิ่มในส่วนของตัวแผ่นแปะฝาท้ายค่ะ ฟอร์ด เลือกเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงค่ะเพื่อรองรับกับตัว Mustang ด้านหน้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันสักเล็กน้อยสำหรับตัวนี้นะคะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะภายในก็จะเป็นเบาะ หนังที่เป็นสีดำนะคะมาพร้อมปุ่มขับขี่นะคะที่เป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่ได้ คันนี้ค่ะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะคะแล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึงหกโหมดเลยมาพร้อมแท่น Wireless Charger ค่ะหน้าจอตรงกลางนะคะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ไซส์สิบนิ้วค่ะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะพวงมาลัยของเราค่ะเป็นพวงมาลัย Power ไฟฟ้าง่ายและเบาในการควบคุมนะคะมาพร้อม ปุ่ม multifunction รับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียง แล้วก็ล็อกความเร็วได้ที่พวงมาลัยค่ะ และคันนี้นอกนั้นยังไม่พอเลยค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม push start ด้วย กระจกมองข้างกระจกปรับหน้าต่างนะคะ จะปรับและพับด้วยไฟฟ้าค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ มีด้วยกัน ห้า สีค่ะ สีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา และสีส้มนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท หากได้ชุดแต่งแบบนี้เพิ่มเติม ก็สามารถกริ้งกรางเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า เก้า แปด ห้า สำหรับวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into our.